ท่านผู้ชมฮะพอจะรู้กันบ้างไหมครับว่าก้นบึ้งจริงๆคือลึกๆของทะเลนั่นน่ะเขาบอกมีความลับแสนเลอค่าอยู่ที่ไม่เคยมีผู้ใดเนี่ยได้สัมผัสความลับนั้นว่าคืออะไรเอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาร่วมค้นหาความรักนี้กันนะครับความลับ
ความลับ
กับขอต้อนรับคุณอัครวัฒน์นะครับ อัครรัฐอานนท์นะครับและดร.สิทธิชัยแดงประเสริฐสวัสดีฮะ
สวัสดี
อรุณ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ที่มดดำบอกเนี่ยเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนนิดหนึ่งว่า
ครับ
ฟังเรื่องของเคล็ดลับใต้ท้องทะเลแล้วผมอึ้งนะมดดำเพราะว่ามันยาวมาก
ใช่
มันเยอะที่สุดเลยไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้
เขาทำวิจัยเขาทำเป็นการวิจัยเกิดขึ้นมาเลยเกินวิจัย
เป็น innovation
ความลับนี่คืออะไรครับใครตอบดีฮะ
ครับผมเองครับจริงๆต้องบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมกับดร.ปุ้ยเนี่ยนะครับก็ทำครีมเมือกหอยทากกันแล้วเราก็คุยกันว่าเฮ้ยจะทำยังไงนะเพื่อที่จะมี innovation ตัววัตถุดิบใหม่ๆนะครับก็ไปโดนในตัวปลาดาว
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งปลาดาวเนี่ย
Starfish
ใช่ปลาดาวเนี่ยเวลามันโดนตัดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะงอกออกมาใหม่ได้
Starfish
เออ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็เลยคิดค้นแล้วมันมีอินโนเวชันออกมาว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะฟื้นฟูสภาพผิวแล้วก็ผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวนะครับได้ดีมาก
ปลาดาวเนี่ยเหรอ
ดีกว่าตัวเมือกหอยทากที่พวกเราเคยทำกันมาอีกนะครับเราก็เลยมาคุยกันว่าเฮ้ยในท้องทะเลเนี่ยมันมีอะไรอีกบ้างนะครับก็เจอสัตว์ที่มันแบบแปลกๆเยอะมากอย่างแมงกะพรุนเนี่ยเป็นสัตว์ที่อายุยืนมากที่สุดในโลก
อ๋อ
ครับ
อ๋อเหรอฮะ
กี่ปีครับ
ใช่
ใช่
โอ้เรียกว่าหลายร้อยปีครับ
น่า
อุ้ยมากมากกว่า
ฮะ
ใช่
เต่าอีกแล้วครับ
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
ใช่
เนี่ยนะ
เนี่ยนะ
แมงกะพรุนเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนที่สุดในโลก
โอ้ยไม่น่ากินเลย สงสาร อ่ะแล้วมีอะไรครับมีอะไร
แล้วก็มีตัวรกปลาแซลมอนนะครับที่สามารถที่จะฟื้นฟู เรื่องคอลลาเจนเรื่องอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เด่นๆเลยตัวแอนตาแซนตินสาหร่ายแดงเซลล์เดียว
ครับ
อ๋อสาหร่ายแดงเซลล์ที่เขาเอามาทำเป็นยาเยอะแยะ
ซึ่งตอนนี้ดังมาก ใช่เพราะ
จาก
ไปหมด
ตัวนี้
เกาหลี
มันสามารถที่จะ
ใช่
ลดพวกกระพวกฝ้าอะไรต่างๆเนี่ยได้
ผมไม่เคยได้ยินตัวนี้เลยสาหร่ายแดง
อืม
เซลล์
เซลล์
เซลล์เดียว
เดียวแอนตาแซนตินไงที่ตอนนี้มีอยู่ในโฆษณาทีวี
เดียว
อยู่ในโฆษณาทีวีก็มี
เป็น antioxidant ที่ดีที่สุดใน
อ๋อ
ที่ดี
ใช่
ปัจจุบัน super
ที่คนใช้กัน
ครับ
antioxidant
เยอะๆอ่ะ
ถูกต้อง
อะไรอะไร
อะไรแจ็ค
แกรู้จักคือ
ไอ
บักอะไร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 
อะไร
คือผมไปเห็นมาครับเพื่อนๆผมเนี่ยใช้ของผลิตภัณฑ์ของคุณเยอะมาก
เพื่อ อะไรผลิตภัณฑ์อะไร
ที่มอรังสิตนะครับผม
อ๋อ
ต่อ
สาหร่ายเซลล์เดียวสาหร่ายแดงเซลล์เดียว
แล้วมีอะไรครับ
คุณสมบัติมันเป็นยังไง
คือตัวนี้มันช่วยต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ ในส่วนประกอบตัวนี้ที่โดดเด่นอีกตัวนึงก็จะมีไข่มุกนะครับซึ่งจะช่วยเพิ่มความขาวใสของผิว
ครับ
แล้วมีอะไรครับ
นะครับก็ตัวประกอบหลักๆก็คือ6อย่างนี้
เดี๋ยวขอทวนหน่อยนะฮะสารสกัดจากปลาดาวจากแคนาดา
ปลาดาว
ปลาดาวครับ
นะสารสกัดจากแมงกะพรุนจาก
แมงกะพรุน
USA
USA แมงกะพรุน
สารสกัดจากแพลงก์ตอนทะเลจากอเมริกา
ฮะ
USA ล่ะสารสกัดจากรังไข่ปลาแซลมอนจากญี่ปุ่น
ครับ
ใช่ครับ
สารสกัดสาหร่ายแดงเซลล์เดียวจากเกาหลีสารสกัดจากไข่มุกจากจีนมันเยอะไปไหมฮะมันไม่ตีกันเหรอฮะ
คือมันจุดเด่นมันคน
คนละหน้าที่
ละอย่างกัน
ครับ
กันหมด
ครับอย่างปลาดาวเนี่ยมันช่วยผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวนะแมงกะพรุนเนี่ยช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น
อ่ะแล้ววิธีการผลิตอ่ะมันทำยังไง
เราต้องเริ่มก่อนจากการที่รับโจทย์จากคุณยงมาเนี่ย ทางบริษัทวิจัยพัฒนาของเราอยู่ในอุทยานวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยพอได้รับโจทย์มาแล้วก็กระจายว่า แล้วของดีที่มันมีอยู่ในโลกเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ครับ
เราก็ไปเจอว่าโอเคปลาดาวมันดีแต่ว่าสารสกัดทุกอย่างไม่มีอะไรดีที่สุดสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ
สิ่งอย่างหนึ่งมันก็ดีสำหรับสิ่งอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเราอยากได้สิ่งที่มันครบเราก็ต้องหาละจากท้องทะเลมีอะไรบ้าง1 2 3 4 5เอามารวมกัน
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นผสมผสานออกมาจนมาเป็นแบบว่าครีม
เป็น
ที่
ใช
Best Sea Cream
่
เป็น Best Sea คุณจะใช้ว่า Best Sea Cream มามันเหมาะกับคนประเภทไหนผิวหน้ายังไง best
เบสหรือเบสอะ
Best Best ที่แปลว่าดีที่สุด
ที่สุดเออ
อันนี้เราจดชื่อแบรนด์ว่า
ฮะ
Best เลย
ครับ
มันเหมาะกับคนประเภทผิวยังไงหรืออะไร
นะครับ ก็คนที่มีริ้วรอยรอยหมองคล้ำหรือว่าแผลเป็นตามที่เกิดจากสิวอะไรต่างๆรูขุมขนกว้างนะครับคนกลุ่มพวกนี้สามารถที่จะใช้ได้ดีเลย
ครับ
นะครับ
แม้กระทั่งแพ็กเกจเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการวิจัยกันมาแพ็กเกจสินค้าที่ออกมาก็ปลอดภัยจากเชื้อโรคอีกด้วยทำได้ยังไงฮะ
เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับต้องลองดูตรงนี้นะครับ เป็นแพ็กเกจเนี่ย เราก็กดมาก็จะมี
อ๋อ
เป็น
ครีมออกมา
เฮ้ย
สุญญากาศ
เป็นระบบสุญญากาศ
เป็นครีมออกมา
ใช่
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนหน้านี้ที่คุณทำก็ประมาณนี้แบบก่อนหน้านี้
ลองกดดูก็ได้ฮะ ลองกด ไม่อันนี้ใหม่ล่าสุดเลย
ครับ
เฮ้ย
อ๋อเนี่ย
ถ้า
เฮ้ย
ครีมเนี่ยเนื่องจากครีมประกอบ
เราจะซึมเร็วมากนะครับตรงนี้
โอ้โห
ด้วยวัตถุดิบธรรมชาติมาก
ไอ้คุณวูดดี้ลอง
ไหนนะฮะ
เออ
นะฮะ
ผมบอกเดี๋ยวยังผมคุณแจ็ค
ได้ครับโอ้โห
นี่
ปึ๊บ
Best Sea Cream Best Sea Cream แต่ต้องขอบอกว่าตอนที่ฟัง สารสกัดเนี่ยผมอึ้งเพราะมันเยอะ
งง เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะ
ยังถามทีมงานเลยผมว่ามันเป็นไปได้เหรอที่มันจะมีเยอะแยะขนาดนี้
เป็นไปได้ครับจริงๆของดีในโลกมีมากมายแต่ว่าการสิ่งที่ยากที่สุดอย่างหนึ่งคือการหาให้มันเจอแล้วก็การรวมกันอยู่ในเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวให้ได้นี่คือสิ่งที่ยาก
ทั้งสองคนบอกว่านี่เขาจะให้ส่วนแบ่งพวกเราแล้วนะ
เหรอฮะ
จริงๆ Best Sea Cream เนี่ยเราสามคนจะได้
ครับ
10% นะ
จัดไปครับบอส
จะ
มาดามรู้เรื่องยัง
เอารู้เลยจริงป่ะ
ใช่ไหมครับจริงป่ะครับ
ถ้าจัดกันเดี๋ยวเซ็นสัญญากันเลยครับ